MK live อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้ม MK สูตรต้นตำรับ อันนี้น้ำจิ้มพอนสึ น้ำจิ้มงาญี่ปุ่น อันนี้น้ำจิ้มสุกี้โบราณ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว อันนี้ หมูแดงกับหมูกรอบ ปอเปี๊ยะสดนะคะ น้ำซุปเลือกได้เนาะ นี่นะคะ เป็นซุปกับซอสนะ แล้วก็เลือกน้ำดำกับต้มยำมันกุ้งแซ่บเวอร์ คือดีงามพระราม 8 นี่ผักที่เรากิน ไหนฮะ ชื่ออะไรนะ ผักมิซูน่า เฟรชสุดๆ ค่ะทุกคน